สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพามานะครับ สอนวิธีการนะครับ เพิ่มรายการโปรดนะครับ ของธนาคารธกสนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า A mobile นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ IT นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ มาชมกันได้เลยนะครับ ว่าวิธีการเพิ่มรายการโปรดของธนาคารธกสนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่า A mobile นะครับ มีกี่ขั้นตอนแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เชิญเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้ท่านนะครับ เปิดแอปที่ชื่อว่า A mobile นะครับของธนาคารธกสขึ้นมาก่อนนะครับ เมื่อท่านเปิดขึ้นมานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้าแรกนะครับ หน้าแรกก็จะเขียนไว้ว่านะครับ เพิ่ม 3 บริการใหม่นะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ บริการแรกนะครับ เป็นบริการลงทะเบียนและยกเลิกพร้อมเพย์นะครับ บริการที่2นะครับ เป็นบริการเตือนเพื่อจ่ายนะครับ Pay Alert นะครับ บริการที่3นะครับ เป็นบริการ QR รับเงินนะครับ แต่ถ้าหากท่านใดยังไม่มี 3 บริการนี้นะครับ ท่านก็สามารถนะครับอัปเกรดได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาเพิ่มรายการโปรดนะครับ ให้ท่านกดถัดไปนะครับ เมื่อท่านกดถัดไปนะครับ ท่านก็จะมาเจอเมนูนี้ครับ เมนูนี้คือว่ามีข่าวสารอะไรต่างๆนะครับ ก็ให้ท่านเรียกใช้บริการได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้เข้าสู่ระบบนะครับ ในที่นี้เรามาสมัครเพิ่มรายการโปรดนะครับ เราก็กดเข้าสู่ระบบไปนะครับ เมื่อท่านกดเข้าสู่ระบบนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้ให้ท่านใส่รหัสให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านใส่เสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้ก็เป็นหน้าบัญชีของเรานะครับ ก็จะมีบัญชีเงินฝาก บัญชีเงินกู้ บัญชีสลากออมทรัพย์นะครับ ในที่นี้เรามาสมัครเพิ่มรายการโปรดนะครับ เราก็กดตรงนี้นะครับ ธุรกรรมนะครับ เมื่อกดเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอเมนูอีกเมนูหลายๆเมนูนะครับ ให้ท่านเรียกใช้บริการได้เลยนะครับ จะฝากจะโอนจะถอนก็ใช้ได้หมดนะครับ ในที่นี้นะครับเรามา เพิ่มรายการโปรดนะครับ ตรงนี้นะครับให้คลิกคำว่ารายการโปรดนะครับ ตรงดาวเหลืองๆนะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ รายการโอนเงินประจำนะครับ ก็คือว่ารายการโปรดของเรานั่นเองนะครับ เราโอนเงินให้ใครประจำก็ เราก็สามารถที่จะบันทึกเป็นรายการโปรดนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เราก็เรียกใช้รายการโปรดขึ้นมาเลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้อง จำหมายเลขบัญชีให้ยุ่งยากนะครับ เราเรียกใช้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับเรามาเพิ่มก่อนนะครับ เพิ่มรายการโปรดนะครับ ให้ท่านกดตรงนี้นะครับ เพิ่มรายการโปรดนะครับ เมื่อท่านกดเข้ามานะครับ ให้ท่านนะครับเลือกชนิดรายการโปรดนะครับ ชนิดแรกนะครับก็คือบัญชีธนาคารนะครับ ชนิดที่2นะครับเป็นหมายเลขประจำตัวประชาชนนะครับ ในกรณีที่ บัญชีปลายทางนะครับ เป็นพร้อมเพย์นะครับ ท่านก็สามารถที่จะบันทึกได้นะครับ หมายเลขโทรศัพท์เช่นกันนะครับ หมายเลขปลายทางเป็นพร้อมเพย์แล้วก็สามารถที่จะบันทึกได้เลยนะครับ อันนี้เลขที่บัญชี e-wallet นะครับ e-wallet ก็หมายความว่านะครับ หากท่านมี อย่างเช่น True Wallet อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะเพิ่มเป็นรายการโปรดได้เลยนะครับ ถ้าหากท่านใช้ประจำใช้ทุกเดือนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะบันทึกเป็นรายการโปรดได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ท่านโอนเงินให้พ่อให้แม่นะครับ ทุกสิ้นเดือนนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เพิ่มรายการโปรดได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเดือนต่อไปเราโอน เราก็ไม่ต้อง เอาหมายเลขบัญชีมาจำให้ยุ่งยากนะครับ ท่านก็ เรียกใช้บริการรายการโปรดได้เลยนะครับ ในที่นี้นะครับผมเลือกเอาบัญชีธนาคารนะครับ ผมก็ใส่ เลขที่บัญชีนะครับ ธนาคารนะครับ ให้เราเลือกว่า ธนาคารปลายทางที่เราจะโอนนะครับ เป็นธนาคารอะไรนะครับ ต่อมานะครับบันทึกนะครับ บันทึกในที่นี้นะครับ ก็เป็นชื่อ เรียกเล่นๆนะครับ ชื่อที่เราจำได้นะครับ อย่างเช่น แม่หรือพ่ออะไรประมาณนี้นะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับ ถ้าเราจะเรียกใช้ว่าโอนเงินให้แม่เราก็กด เรียกใช้รายการโปรดขึ้นมาได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องจำหมายเลขบัญชีอีกต่อไปนะครับ เมื่อท่านเลือกเสร็จแล้วนะครับ ให้ท่านกดนะครับ ตกลงนะครับ เมื่อท่านกดตกลงเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะ มาเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้นะครับ ดูนะครับเขาก็จะบันทึกไว้นะครับ ผมเขียนว่า Cyber Channel นะครับ ก็จะเขียนว่า Cyber Channel นะครับ หากท่านใดพิมพ์คำว่าพ่อแม่นะครับ ก็จะขึ้นว่าพ่อแม่นะครับ เลขที่บัญชีเท่านั้นเท่านี้นะครับ ถ้าเราจะเรียกใช้เราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการโอนเงินได้เลยนะครับ ก็เพียงเท่านี้เองนะครับ รายการโปรดนะครับ เมื่อท่านจะโอนเงินนะครับ ให้ท่านนะครับ คลิกเข้าไปตรงที่ชื่อรายการโปรดที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะมาเจอตรงนี้นะครับ ก็รายละเอียดต่างๆนะครับ ที่เราบันทึกเอาไว้นะครับ เราก็สามารถนะครับใส่จำนวนเงินเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็บันทึกช่วยจำอะไรต่างๆนะครับ แจ้งเตือน หมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการแจ้งการโอนเงินนะครับ เราก็สามารถใส่หมายเลขปลายทางนะครับ อย่างเช่นนะครับ โอนเงินให้พ่อแม่นะครับ เราก็สามารถที่จะนำเบอร์โทรศัพท์ของพ่อแม่นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ เพื่อให้ท่านรู้ว่านะครับ เราโอนเงินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็กดไปเรื่อยๆนะครับ ก็โอนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านเรียกใช้ครั้งต่อไป ท่านก็เรียกใช้รายการโปรดนะครับ เราก็ไม่ต้องมาจำหมายเลขบัญชีให้ยุ่งยากนะครับ ก็เพียงเท่านี้ นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะ นำ IT นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ในชีวิตประจำวันของพวกเรานะครับ สวัสดีครับ